อีกไม่นานนะครับ Poppy Playtime Chapter ที่ 3 นะฮะ ก็น่าจะเปิดมาให้เล่นกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ได้มีการปล่อยเป็นภาพ teaser ออกมาหลายภาพเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเกมที่เป็น Chapter ที่ 3 เนี่ยขึ้นบน Steam แล้ว รอเปิดให้เล่นนะครับ ซึ่งเกี่ยวอะไรกับเกมนี้ เกมนี้ชื่อว่า Playtown นะครับ ดูจากธีม ดูจากบรรยากาศ มันเหมือน Poppy Playtime อีกแล้ว แต่ว่ามัสคอตในเกมนี้เป็นไดโนเสาร์นะฮะ เรื่องราวหรืออะไรจะเป็นยังไงบ้าง ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ คือเกมนี้ไม่ฟรีนะ100 กว่าบาทเลย
Hey, Claire.
เฮ้ยแคลร์คุณพ่อพูดนะฮะ
Playtown's closed.
Playtown ปิดแล้วนะ แต่คุณพ่อครับ ผมลืมสร้อยเอาไว้
The one that Mom gave you.
อ๋อที่แม่ให้เหรอ
She would be very sad if
แม่ต้อง เสียใจ แน่ถ้าแม่ยังอยู่กับเราเน่ะ
she was still with us.
ก็ลืมอะครับคุณพ่อกลับเข้าไปเอาได้ไหมครับ มีคนหยิบให้แล้วฮะ น่าจะเป็นคุณไดโนเสาร์ เพราะว่านี่คือ Playtown Poppy Playtown อ่ะจะบอกว่าไม่เหมือนก็ไม่ได้นะเพราะดูจากพื้นนะฮะ ดูจาก <laughs> มันใช่เลยอ่ะ 2-3 เกมแล้วนะที่เราเล่นแล้วมันเหมือน Poppy Playtime มาก แต่นี่คือ Playtown Playtown ไม่ใช่ Playtime มีห้องคอมอยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ยอย่าลืมนะที่จะดื่มน้ำอันนี้เป็นห้องหรือว่าเป็นกระจก เป็นห้องใช่ไหม อันนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อันนี้ก็เป็นกระจก โอเคมีประตูอยู่ตรงนู้น ความแบบพื้นเป็นสีสีสลับกันเงี้ยมันใช่เลย นี่ก็เปิดไม่ได้หรือว่าอันนี้ ออกทางไหนเนี่ย ประตูไหนล่ะ อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้ ห้องคอมพิวเตอร์ นี่คืออะไร อ่าฮะ เป็นปุ่มที่กดเอาไว้เพื่อทำให้บางอย่างมันทำงานได้ขอบคุณมากเลยสำหรับคำอธิบาย <laughs> มีประโยชน์มาก นี่คือห้องที่เราดูอยู่เมื่อกี้ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ ดื่มได้ไหม ดื่มไม่ได้ มันปิดเบลอได้ไหมเนี่ย ปิดเบลอมันไม่มีปิดอันเนี้ยปิด motion blur นะฮะไม่ค่อยชอบเลย motion blur เดี๋ยวนี้เกมมันควรจะมีปิดทุกเกมนะ กดเพื่อเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นกระดุม หมุนไปหมุนไป อะไรเปิด เปิดอะไรครับ อ๋อเปิดประตูตรงกลาง เปิดประตูนี้ นะฮะ แล้วก็เปิดประตูนี้ นี่คือห้อง โอ้โหไดโนเสาร์หุ่น คุ้นๆ Playground Area ทำไมมันสกปรกอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือที่ฝึก ของพนักงานมีเหมือนกันอีก ทุกอย่างเหมือนกันหมด เป็นโรงงานคู่แข่งหรือเปล่าเนี่ยต้องไปทางไหนอันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้แน่นอน Playground Area มีปุ่ม Crystal Machine Puzzle ใช่ไหม หยิบคริสตัลมาใส่3อัน เปิดอันนี้ก่อนเปิดไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีคริสตัลอันนี้ก็เปิดไม่ได้ ส่วนอันนี้เปิดได้ให้ไปหยิบคริสตัล โอ้ประตูเยอะมาก ฮะห้องอันนี้ไม่เหมือนครับบรรยากาศ อันนี้เหมือนแบบเป็น dungeon ไปไหน ไปไหน <laughs> เฮ้ยน่ารัก พี่กลับมาก่อนพี่ น่ารักมาก ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยได้ไหมครับเอาไปไหนแล้วอะ ออกมาจากตรงนี้ โอ้มหัศจรรย์มาก ไดโนเสาร์วิ่งไล่ ไป เปิดประตูนี้ โอ้โหพื้น obby เสียงอะไรเสียงไดโนเสาร์ เสียงอะไร เสียงอะไรอะเสียงอะไรเมื่อกี้ กระโดด obby แล้วก็อนุช ไม่ยากไปหยิบอันนี้ใช่ไหม โอ้ไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึงนะหรือว่าถึง อันนี้ก่อน มันไม่ถึงครับ มันจะไปยังไง ลองดูไหมฮะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ลองดูก็ไม่เสียหาย ขอวิ่งหน่อย1 2ไม่ถึงครับไม่ถึง <laughs> ฮะ ฮะ กระเป๋าใช่ไหมมันคือกระเป๋าหรือว่าแก้วน้ำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่เก็บแล้วไปดีกว่า อันนี้ ไปด้านนู้น อย่าบอกนะว่าเราต้องไปหยิบคริสตัลมาเพื่อกลับไปใส่ที่นู่น เฮ้ย อันนี้หมุน แล้วก็ไม่หมุน อันนี้คืออะไร ฟันไดโนเสาร์ สวัสดีครับ มายืนต้อนรับ checkpoint ฟันไดโนเสาร์ ฟันไดโนเสาร์ นี่ไงพี่ไดโน ไดโนตามหาฟันใช่ไหม หาฟันของไดโนเสาร์10 อัน เมื่อกี้2แล้วอันนี้3 อันนี้คือกำลังขู่เพื่อนอยู่หยิบฟันไดโนเสาร์ไปหรือเปล่าผมเปล่านะครับผมไม่เห็นเลย พี่ไดโนเสาร์หาฟันที่หายไปเรื่องราวมันน่ากลัวมาก ไดโนเสาร์ทำฟันหาย มีถังขยะด้วยโอ้โหแยกขยะด้วยนะ ดีจริงๆอันนี้เหมือนอันนี้มากกว่า เหมือนแบนๆกระเทนโนแบนๆ chapter ใหม่ chapter 5หรือ6ไม่แน่ใจ เพราะว่าเป็น chapter ที่ปล่อยออกมาพร้อมกัน2อันนะฮะ ไม่รู้อันไหนจะมาก่อน จะมาหรือยังก็ไม่รู้ อ่ะ เนี่ยขู่เพื่อนอีกแล้ว ขู่เพื่อนทำไม โอ้ผมว่าผมเล่นนานไม่ได้นะเกมนี้ ลายตาลายตา10อัน10อัน1 2 3 4 5 6 7 6อันขาดอีก4อัน What อยู่ไหนอะ <laughs> อีก4อันอีก3อัน อ๋อนี่ อีก2อัน อีก2อันอยู่ไหนบนตู้ หาไม่เจอ อีก2อันอยู่ไหนอะพี่ ผมหาจนลายตาแล้วเนี่ย ขาดอีก2อันนะฮะอย่าบอกนะว่าอยู่ข้างนอก เมื่อกี้ตอนเข้ามามันมี2อันใช่ไหมตรงนี้ ลองกลับไปสิ เฮ้ยถ้าเกิดอยู่ตรงนู้นนี่คือแบบเป็น puzzle design ที่ ร่วงเลย <laughs> อ๋อเริ่มตรงนี้ อ๋อนี่ไง โอ้ <laughs> ชีวิต เดินอยู่ในนั้นเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> อยู่ตรงนี้ ตรงนู้นแน่เลยอีกอันหนึ่ง แล้วกระเป๋านี้คือไม่มีอะไรใช่ไหม ร่วง เดี๋ยวนะ เอามาใส่ก่อนได้ไหมอันหนึ่ง อ๋อหลายตา <laughs> อันนี้ก็ขู่เพื่อนอยู่นั่นแหละ <laughs> ออกไปไกลเลยอย่าไปยุ่งกับเพื่อน ยังใช่ไหมอีกหนึ่งอัน อันนี้เลื่อนไหมไม่เลื่อนใช่ไหม เจอแล้วครับเห็นแล้วครับ โอ้โห <laughs> ใครออกแบบ puzzle เอามาวางไว้ตรงนี้ โอ้ย มันหมุน เอาเริ่มตรงนี้เก็บมาแล้วใช้ได้ไหม ยังอยู่กับเราไหม อยู่ขอบคุณมาก ผ่านสักที อ๋อเป็นคริสตัลอันแรก <laughs> มาเพื่อเก็บคริสตัลจริงๆ คริสตัลอันแรกโอ้กล่อง อันนี้ <laughs> ขาดอีก2อัน เปิดได้หรือยังประตู ต้องไปทางไหน ห้องนี้ อ๋อมัน3ห้องพอดี ห้องนี้ก่อนเหรอ อ้าวเปิดไม่ได้นี่ เปิดไม่ได้ อ๋อผมลืม ใช่มันมีที่หมุน <laughs> ผมลืมหมุน <laughs> ชีวิตนี้ กระโดดไปกระโดดมา สงสารผมหน่อยเถอะ เกมตรงนี้นะฮะที่เราใส่อันนี้ครบแล้วเมื่อกี้มันมีคริสตัลขึ้นมาผมนึกว่าจบแล้วไม่ใช่ เราต้องหมุนก่อน หมุนอันนี้ก่อน เสียงเหมือนก๊อกน้ำ หมุนแล้วยังไงต่อต้องกดอะไรอีกไหม ไม่ต้องใช่ไหมบอกว่าอยากแกล้งเพื่อนเฮ้ย เอาละผมกระโดดตรงนี้ประมาณ20รอบแล้วนะฮะ ประตูเปิดใช่ไหมสักบานหนึ่ง มันต้องมีสักบานหนึ่งเปิด อ่ะนี่ไงประตูนี้เปิด สีเขียวๆแบบนี้นึกถึงแบนๆนะฮะ นี่คือถ้ำยังเปิดไม่ได้ อันนี้คือทะเลสาบ โอ้ โหต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่เลย เห็นตรงนู้นไหมฮะ <laughs> เมื่อกี้สะดุ้งจริง ไหนมาอีกรอบสิ มายังไงอะ เฮ้ยเดี๋ยวสิ จะจำสแกร์อะไรนักหนา ยังไงคือเราต้องก้มใต้นี้เหรอ อย่างนี้เหรอ แล้วตัวอะไรโผล่มา ตรงนู้นคือไดโนเสาร์นะฮะยืนอยู่ โอ้ สะดุ้งแสลงเลย อันนี้ What โอ้ อ๋อเหยียบลังใช่ไหม ใครจะไปรู้ล่ะก็คานมาตลอด จำสแกร์อีกไหมล่ะ ไม่ใช่ อ๋อเหยียบแบบคาน ก็ไม่ใช่อยู่ดี มันยังไงมันยังไง อย่างนี้ อ๋อไม่ได้นะ มันไม่ถึงที่จำสแกร์เราคือตัวอะไรตัวอะไรออกมา ท่อเหรอ ท่อ jump scare เราใช่ไหม ผ่านอันนี้ดู1 2ไม่น่าจะได้ครับกระโดดข้ามเหรอ ก็ไม่ได้ ยังไงล่ะ เดินข้างหน้าตรงนี้1 2 3เอ้าเดินได้เฉย <laughs> อะไร <laughs> เมื่อกี้เราไปอันนู้นใช่ไหมคราวนี้ต้องอันนี้1 2มันอีกกี่อันเนี่ย สีเขียว ดูจากอะไร ดูจากอะไรเป็นเกมที่ puzzle แบบ หมดตายนี้นะ1 2 3รอดรอดรอด อันนี้แล้วกัน ฮะ <laughs> 1 2 <laughs> สุดท้ายอันนี้แล้วกัน ไป โอ้ พี่ไดโนเสาร์ puzzle อะไร โอ้โหมีมองขวางด้วย ตู้อะไรเนี่ย Rainbow Friend เหรอ ใช่ไหม Rainbow Friend อันนี้คืออะไรครับ เป็น obby <laughs> ผสมผสานหลายๆอย่าง เสียงอะไรดังตึงตึงตึง ผมสงสัยว่าเขาหายไปไหน เป็นวิญญาณใช่ไหม อ่ะกระโดด วัด ไดโนเสาร์ว่ายน้ำ ไดโนเสาร์ว่ายน้ำโอ้ Amazing มาก ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมไม่เคยเห็นมาก่อนไดโนเสาร์ว่ายน้ำ แล้ว ทางไหนทางนี้ทางนี้ ไปไม่ได้อ๋อเปิดนี่เปิดนี่ ฮะ เปิดแล้วแล้วยังไง เขาหายไป แล้วไงต่อ อ๋ออันนี้ปิด เนื่องจากว่ามีแก๊สรั่วนะฮะขอบคุณที่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจครับ เราเปิดก๊อกน้ำ แล้วยังไงต่อ ประตูก็ไม่เปิด คืออย่าบอกนะว่า <laughs> เราเปิดน้ำเพื่ออะไร อย่าบอกว่าต้องกลับไปทางเดิมนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ โอ้ ใครดีไซน์ puzzle เนี่ย เอ๊ะหรือว่ามันมีคำใบ้ สองอันหลังเนี่ยจำได้คืออันสีเขียวกับสีเหลืองด้านขวา มันขวาหมดเลยไหมสามอันแรก ขวาหมดเลยไหมแล้วก็ซ้าย เอ๊ะหรือว่าอันนี้ซ้าย เอ๊ะจำไม่ได้อันนี้นะ1 2 แล้วก็อันนี้ อันนี้ใช่ไหมใช่1 2ไม่ใช่เหรอ โอ้ เริ่มตรงนี้โอเค สีอันแรกคือขวาหมดเลย1 2 3 4โอเคแล้วก็อันนู้นสีเขียว แล้วก็อันนี้ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ แล้วก็อันนี้ ใช่ไหมตอนแรกเราโดนอันนู้น โอ้ ประตูเปิดแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ ไม่นะ มันยังมีอีกเหรอ ทุกคนครับ ถ้าผมโดน jump scare คือแค่นี้ก่อนแล้วกัน ผมลายตากับปวดหัวกับ puzzle เกมนี้มาก ลายตาก็เรื่องหนึ่ง puzzle ก็เรื่องหนึ่ง อันแรกน่าจะสีเขียว jump scare เมื่อไหร่คลิปจบเมื่อนั้น1 2เฮ้ยผ่านเฉยเลยผ่านเฉยเลย ผมผ่านได้ไง สวัสดีไดโนเสาร์ นายคิดว่าเราจะผ่านไหมอันนี้เฮ้ย อันไหนล่ะ สีแดงแล้วกันนะ1 2เริ่มตรงนี้